พี่เนยคะหนูเจอหนูโหลดเลยปะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็กลับมาพบกับอีกแล้ว เสียงดัง วันนี้นะคะพี่ก็มาเล่นเกมซ่อนหาค่ะ มันก็เหมือนเกม Roblox นะคะ แต่นี่เป็นเกมซ่อนหาแบบแปลงร่างเป็นของได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะให้เราเนี่ยค่ะก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นอะไรหรือตั้งชื่อเล่นนะคะ แล้วก็ไปเข้าร่วมร่วมเกมกัน เราก็มารอดูกันนะคะ นี่เขาแปลงเป็นอะไรกันเนี่ย อุ๊ย ดูคนนี้สิ
อ๋อ
คนนี้เขาแอบหลังทีวีเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็ถูกคนจับได้เลย
อ๋อ อันนี้มีเพื่อนมีน้องมานะคะ อยู่ปหนึ่งอีกแล้ว ในนี้มีใครบ้างเนี่ย ไม่มีนะคะ น่าจะไม่มีนะ ไม่มี แล้วกฎของเกมนี้นะคะก็คือ ก็คือผู้หานะคะ ผู้หาจะมีหัวใจแค่ห้ามั้ง น่าจะจำพี่จำไม่ได้นะ น่าจะมีห้าหัวใจนะ โอเค เรามารอกันค่ะ เวลานะคะก็มี
โอ้ ย
หลาย หลายเลย หลายนาทีนะ เราก็มารอกันค่ะ
ก็ทีค่ะเมื่อกี้เลย
ตอนนี้นะคะ เวลาเหลือห้าวิแล้ว สี่ สาม สอง หมดเวลาหนังสือเดินออกมาเลยเล่นเลย <laughs> เสียงอะไรเนี่ย
อุ้ยจำหนังสือเลย
เขาโสดนะ โสดจริงอะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
จับเขาสิ
เสียงเป็นเด็กทารกเนี่ยคือเล่นอยู่นะคะ น้องเล่นห้องเละเทะเลย วันนี้ที่ไหนเนี่ย เละเทะมาก
หนู
ๆ ระวังซ่อนแอบ
ไอเด็กนะ
อ๋อ เราเป็นทีมตามหานะคะ มีหัวใจห้าหัวใจ เราก็ต้องจำแผนที่ได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วผู้ซ่อนก็กำลังซ่อนอยู่ ลิฟต์นะคะ ลิฟต์ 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 ลิฟต์อยู่ตรงไหนอะ ลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์
เปีย
อ่า ลิฟต์อยู่นี่ค่ะ
ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มาเป็น อ่า คนนี้ เราก็จะเป็นได้หลายคนเลย
ต้องเจ็บ ต้องเจ็บ
ได้หลายตัวเลยนะคะ เราเนี่ยจะเป็นของอันไหนเขาก็จะสุ่มให้นะเราก็จะอยู่กับน้องหยกค่ะ อ้าว เอานี่ดิ ไป อีกอ่ะ โอ้ย ตกค่ะ นั่นมีวิ่งด้วย โอ้ยไปไม่ได้โอ้ยติด ติดอะไรเนี่ย ไม่กดเล่นก่อน
อะไร อุ้ยบ้านสวยจังเลย
นี่อะไรเนี่ย
บ้านสวยกดจะเจอกัน
กระเป๋า ไม่ใช่ ขวด
สั่งเลยนะ
ไม่ใช่นะหายใจจะหมดแล้วอ่านอ่าได้คำกรอบหนึ่งเหรอ กรอบหนึ่ง กรอบรูปเหรอ กรอบหนึ่ง กล่องกรอบ กรอบรูป น่าจะเป็นกรอบหรือกล่อง
น่าจะกล่องนะ
กรอบเขียนว่ากรอบ กรอบหนึ่งเหรอ กรอบหนึ่ง หรือว่าจะอยู่ในห้องที่หนึ่งเป็นกรอบรูปเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไปเลย อ่ะ คนนี้เอ้ย คนนี้นะคะเป็นกรอบรูป กรอบรูปนะเป็นกรอบรูปรูปหัวใจเมาแล้วตาย โอ๊ยอะไรมันชอบขึ้นมาเนี่ย แป๊บนึงนะคะ
ด้วยด้วยด้วย
เมื่อกี้อะไรมันขึ้นมาไม่รู้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน
กระดิ่งแจ้งเตือน
ค่ะ